สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity นะครับ ตอนนี้วันนี้นะครับโอ๊ตก็จะไปสันกำแพงที่บ่อสร้างนะครับ ไปหาซื้อของรางวัลนะครับ ให้กับ FC นะครับ ก็เป็นร่มบ่อสร้างสันกำแพงและพัดนะครับ สันกำแพงมีหนึ่งเดียวในเมืองไทยในประเทศไทยนะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งของจังหวัดเชียงใหม่นะครับ จะเห็นได้ว่าในอดีตนะครับ ในสมัยคุณอาภัสรา หงสกุลได้รับตำแหน่ง Miss Universe นะครับ ก็เป็นร่มนะครับ ตอนที่ไปชายหาดนะครับไมอามี่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โอ๊ตจำได้ว่าในขณะที่พี่ปุ๋ยนะครับ พี่ปุ๊กป้าปุ๊กนะครับอาภัสรา หงสกุลได้ใส่ชุดนะครับว่ายน้ำนะครับแล้วก็ได้กางร่มบ่อสร้างสันกำแพงด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าน่ารักนะครับ ที่นี่ก็เป็นถนนนะครับ บ่อสร้างถนนสันกำแพงนะครับ ก็เอกลักษณ์และสัญลักษณ์ก็จะเป็นต้นฉำฉานะครับ ตลอดทางเลยนะครับเราก็แวะมานะครับ ถนนก็มีมนต์ขลังและมนต์เสน่ห์ดีนะครับ อันนี้ด้านหน้านี้นะครับที่เห็นด้านหน้านี้ก็คือรถที่เป็นรถสองแถวประจำอำเภอสันกำแพงนะครับ จุดสิ้นสุดก็ไปที่โรงเรียนสันกำแพงแล้วก็ผ่านหน้าอำเภอนะครับ แล้วก็เป็นคิวรถที่ประชาชนสามารถขึ้นได้นะครับ สมัยก่อน 5 บาทเองนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ 20 บาทนะครับ มีตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงตอนเย็นนะครับ ประมาณ 1-2 ทุ่มนะครับ รถจะไปสิ้นสุดที่นะครับท่ารถที่กาดหลวงนะครับ สันกำแพงก็จะมีของเด่นของดีหลายอย่างนะครับ ก็จะเป็นร้านจิวเวลรี่นะครับ ที่ชาวต่างชาติชอบนะครับ หลายๆร้านแล้วก็จะมีศิลาดลในต้นคลิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของร่มบ่อสร้างสันกำแพงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นยังมีน้ำตกนะครับ เป็นน้ำพุร้อนสันกำแพงนะครับ แต่ตอนนี้นะครับได้แยกเป็นกิ่งอำเภอแล้วก็อำเภอแม่ออนแล้วนะครับ ในส่วนของฝั่งทิศตะวันออกนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดที่ในส่วนของแม่กำปองนะครับ แม่กำปองก็ติดกับสามารถทะลุผ่านนะครับ หรือว่าเป็นชายสิ้นสุดนะครับ ไปถึงที่จังหวัดลำปางครับ แล้วก็จะมีโรงงานทำจิวเวลรี่หลายโรงงานนะครับ แล้วก็มีโรงงานเครื่องหนังด้วยนะครับ นี่คือสี่แยกต้นเปานะครับ อันนี้สี่แยกนี่นะครับ ก็จะทะลุไปทางฝั่งทิศ ทางฝั่งขวามือนี้นะคะ ก็จะไปถนนสันกำแพงตัดใหม่ ทะลุไปที่ถนนเจริญเจริญนะครับ ทางฝั่งซ้ายมือของโอ๊ตนะครับ ก็จะไปทะลุที่ถนนดอยสะเก็ดนะครับ ไปจนถึงอำเภอแม่โจ้ อำเภอสันทรายที่ตำบลแม่โจ้นะครับ ทะลุไปถึงตลาดมีโชค ตลาดรวมโชค แล้วก็สามารถผ่านไปถึงอำเภอแม่ริมที่ศาลากลางได้นะคะ เป็นถนนวงแหวน ถนนแบบสี่แยกตัดใหม่นะครับ ถนนเส้นสันกำแพงนะครับ ก็จะมีเป็นโรงงานทำร่มนะครับ แล้วก็สาธิตการทำร่ม แล้วก็มีชาวต่างชาติสามารถมารับชมได้นะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ อำเภอสันกำแพงเคยมีโรงแรม 5 ดาวนะครับ ที่ชื่อว่าโรงแรมดาราเทวีนะครับ แต่ตอนนี้ก็ปิดตัวไปแล้วนะครับ รอการเทคโอเวอร์แล้วก็รีโนเวทใหม่นะครับ ถึงแล้วนะครับ ถึงแล้วนะครับ บ่อสร้าง อันนี้เป็นตลาดอุ้ยทานะครับ อันนี้ก็เป็นจะเห็นนะครับ สังเกตได้ว่ามีธนาคารเยอะเลยนะครับ ครับ ก็เป็นที่นี่นะครับ เจ้าหญิงไดอาน่าเคยมาโรงงานสาธิตการทำกระดาษสา แล้วก็การทำร่มบ่อสร้างสันกำแพงด้วยนะครับ ถนนเส้นสันกำแพงก็จะมีเสน่ห์นะครับ ตรงที่มีต้นฉำฉานะครับ ให้ความร่มเงาแล้วก็เป็นสัญลักษณ์นะครับ ยาวไปหลายหลายกิโลนะครับ นี่นะคะเป็นศูนย์สาธิตการทำร่มของเชียงใหม่นะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่แน่ใจว่าโอ๊ตจะเข้าไปชมหรือเปล่านะครับ นะครับ เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคืนนี้ในการไลฟ์สดแจกของรางวัลนะครับ แล้วก็เชิญมาร่วมนะครับ ลุ้นของรางวัลแล้วก็คำถามนะครับ ได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe ให้โอ๊ตด้วยนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ โอ๊ตเชียงใหม่ CM Varity